รู้เรื่องนี้ชีวิตเปลี่ยนเร็วขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แค่เข้าใจอุณหภูมิของใจ หลายคนใช้ทั้งชีวิตวิ่งหาความสำเร็จ แต่กลับเหนื่อย เครียด ไม่สุขเลย เพราะลืมดูอุณหภูมิของใจตัวเองค่ะ ใจที่ร้อน ชีวิตจะตึงเครียด วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึง ใจที่เย็น ดึงดูดเป้าหมายเข้ามาไวแบบไม่ต้องฝืน รู้แค่นี้ชีวิตจะเปลี่ยนเร็วขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพยายามเกินกำลัง แค่ปรับใจให้เย็น โลกทั้งใบก็เปลี่ยนแล้วค่ะ และ อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้กัน ทุกคนมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความมั่งคั่ง หรือชีวิตที่เบาสบาย และเต็มไปด้วยความสุข แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยตั้งคำถามก็คือ เส้นทางที่ฉันใช้เดินไปสู่เป้าหมายนั้น ถูกทางจริงๆหรือไม่ บางคนถึงเป้าหมายแล้ว มีชื่อเสียง มีเงินทอง แต่กลับพบว่าชีวิตว่างเปล่า เหนื่อยล้า เครียด ไม่มีใครอยู่ข้างกายเลย และสุขภาพก็ทรุดโทรม เรียกได้ว่าความสำเร็จนั้นมาพร้อมกับความทุกข์ที่หนักหนา แล้วแบบนี้ยังเรียกว่าความสำเร็จได้อยู่ไหม แต่ถ้าคุณผู้ฟังกำลังตั้งเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่งและมีความสุขไปพร้อมกัน ร่ำรวยทั้งภายนอกและสงบเย็นทั้งภายใน ตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทางและไปถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นแบบก้าวกระโดด คือสิ่งที่เรียกว่าอุณหภูมิของใจค่ะ อุณหภูมิของใจคือระดับพลังงานที่ใจคุณอยู่ณขณะนั้น ใจมีอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น ซึ่งอุณหภูมินี้เองจะเป็นเข็มทิศบอกคุณว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งที่ต้องการอยู่ หรือกำลังผลักไสมันออกไปอย่างไม่รู้ตัว ใจที่ร้อนคือภาวะที่เต็มไปด้วยความเร่งเร้า ความกังวล ความไม่พอใจ ความฟุ้งซ่าน และความเครียดแบบไม่รู้ตัว คุณอาจกำลังคิดว่าฉันต้องสำเร็จให้ได้ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยแรงผลัก เต็มไปด้วยความกลัวที่ว่าถ้าฉันไม่สำเร็จล่ะ ความกลัว ความรีบ ความเปรียบเทียบ ทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ใจร้อน และเมื่อใจร้อน ร่างกายก็จะอยู่ในโหมดตึงเครียด หายใจตื้น กล้ามเนื้อเกร็ง ระบบภายในรวน สมองสับสน และที่สำคัญที่สุด พลังงานที่คุณส่งออกไป จะกลายเป็นคลื่นที่ขัดแย้งกับสิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าใจคุณร้อน ถึงแม้คุณจะพูดคำว่าฉันรวย แต่ใจข้างในนั้นกลับรู้สึกกลัว ขาดแคลน หรือไม่พอ นั่นแปลว่าคุณกำลังดึงดูดความร้อน ความขาดเข้ามาแทน ตรงกันข้าม ใจที่เย็นคือใจที่ผ่อนคลาย มั่นคง เปิดรับ ปล่อยวาง และเต็มไปด้วยความรู้สึกพอดี ใจที่เย็นไม่ใช่ใจที่เฉื่อยชา แต่คือใจที่มั่นใจโดยไม่ต้องรีบ ใจที่ศรัทธาว่าทุกอย่างจะมาถึงในจังหวะที่เหมาะสม เวลาใจเราเย็น ร่างกายจะเข้าสู่โหมดพักฟื้น หายใจลึก ระบบประสาททำงานสมดุล ฮอร์โมนความสุขหลั่ง สมองเปิดรับ และคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไป จะกลายเป็นคลื่นที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ใจเย็นจึงเท่ากับการตั้งค่าแม่เหล็กของเราให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการ และเมื่อแม่เหล็กตรง ทุกสิ่งที่เราปรารถนาก็จะไหลมาเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไล่ล่า ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแข่งกับใคร ใจที่เย็นคือเส้นทางลัดที่ไร้การเร่งรัด แต่กลับนำพาคุณไปถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นหลายเท่า เพราะทุกการกระทำของคุณ ทุกการตัดสินใจ ทุกพลังงานที่คุณปล่อยออกไป จะออกมาจากจุดที่สอดคล้องกับเป้าหมายจริงๆ ไม่หลงทาง ไม่เสียเวลา ไม่ต้องย้อนกลับไปแก้สิ่งที่พังเพราะใจร้อน ถ้าคุณผู้ฟังเริ่มตั้งแต่วันนี้ แค่รู้จักวัดอุณหภูมิของใจ เพียงถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจฉันร้อนหรือเย็น แค่นี้เท่านั้น คุณก็จะเริ่มปรับพลังงานชีวิต ให้กลายเป็นผู้ดึงดูดที่ทรงพลัง ในแบบที่ทั้งสำเร็จและมีความสุขอย่างยั่งยืน และไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายแบบไหน เมื่อใจคุณเย็น คุณจะไปถึงอย่างสง่างาม โดยที่ไม่หลงลืมตัวเอง ไม่ต้องเสียคนที่รัก ไม่ต้องแลกสุขภาพ และไม่ต้องเหนื่อยใจระหว่างทาง เพราะเมื่อใจนิ่ง เย็น และมีสติ จักรวาลจะฟังคุณชัดขึ้นอีกหลายเท่า และพลังแห่งความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ก็จะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณอย่างเงียบๆ แต่แน่นอน และจะคงอยู่อย่างยาวนาน จากเนื้อหาตอนที่แล้วเราได้พูดถึงว่าเราคือผลรวมของสิ่งที่เราเลือก และหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเลือกทุกวัน ไม่ใช่แค่สิ่งที่ทาน หรือสิ่งที่ทำ แต่คือสิ่งที่เราเลือกใส่ใจเข้าไปในใจของเราเอง เพราะใจจะไม่ร้อนหรือเย็นโดยบังเอิญค่ะ แต่มาจากสิ่งที่เรายอมให้เข้ามาอยู่กับเราเสมอ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเลือกสิ่งเย็นๆเข้ามาในใจ และรู้เท่าทันสิ่งร้อนๆที่แฝงอยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวัน เริ่มจากสิ่งที่เห็นได้ชัด คืออาหาร และสิ่งที่เรารับเข้าสู่ร่างกาย สิ่งร้อนๆ เช่น สุรา เหล้า บุหรี่ ยาเสพติด แม้เพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ระบบประสาทเสียสมดุล กระตุ้นหัวใจให้เต้นแรง รบกวนระบบย่อยอาหาร และทำให้ร่างกายผลิตความร้อนเกินโดยไม่จำเป็น รวมไปถึงอาหารประเภททอด มัน น้ำตาลสูง คาเฟอีนจัด ซึ่งหลายคนใช้เพื่อกระตุ้นตัวเองในแต่ละวัน แต่กลับทำให้ระบบประสาทตื่นตัวเกินพอดี ส่งผลให้ใจว้าวุ่น หงุดหงิดง่าย เครียดง่าย นอนไม่หลับ และใจร้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตรงกันข้าม อาหารที่ทำให้ร่างกายเย็น สมดุล คืออาหารที่สด สะอาด ผัก ผลไม้ ธัญพืชที่ไม่ขัดสี และที่สำคัญคือ ทานด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว ไม่รีบ ไม่เร่ง เคี้ยวให้ละเอียด สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายและใจสงบ เกิดความเย็นจากภายใน นอกจากสิ่งที่เราทาน พฤติกรรมประจำวันก็เป็นตัวกำหนดอุณหภูมิของใจด้วย พฤติกรรมที่ร้อนและเราเจอกันบ่อยมากคือ รีบร้อน รีบตื่น รีบออกจากบ้าน รีบตอบไลน์ รีบทำงาน รีบไปทุกที่ ใจที่รีบจะเกิดความเกร็ง หายใจไม่ลึก และทำให้ตัดสินใจพลาดง่าย แม้สิ่งเล็กๆก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเร่ง ทั้งงาน ความสัมพันธ์ ก็จะพังอย่างช้าๆ เราอาจจะพูดแรงโดยไม่ตั้งใจ อาจทำให้คนใกล้ชิดเสียความรู้สึก และสุดท้ายเราเองก็รู้สึกผิด และร้อนในใจอีกด้วย แล้วเราจะทำอย่างไร ให้เราเป็นคนไม่รีบล่ะ อันดับแรกคือต้องเห็นว่าการรีบไม่ใช่เรื่องจำเป็นเสมอไป ให้เราลองเตรียมตัวก่อนเวลา วางแผนล่วงหน้าอย่างผ่อนคลาย จัดเวลาให้มีช่วงพักระหว่างวัน ตั้งใจช้าลงอย่างมีสติ เช่น ตั้งใจเดินช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ หายใจลึกขึ้น สอง วินาที ฟังให้จบก่อนตอบ แค่เท่านี้ ใจก็เริ่มเย็นลงอย่างสัมผัสได้แล้ว หนึ่งในพฤติกรรมร้อนที่หลายคนเจอโดยไม่รู้ตัวคือ อิจฉาตาร้อน เวลาเราเห็นคนอื่นมีมากกว่า สวยกว่า รวยกว่า ใจจะร้อนรุ่มแบบทันที ตามคำโบราณที่พูดไว้ อิจฉาตาร้อนเลยค่ะ และมันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่คือพลังงานจริงที่ใจเราปั่นป่วน ใจจะไม่สงบ จะวนเวียน คิดซ้ำ รู้สึกด้อยค่า และสุดท้าย เราก็หมดพลังชีวิตไปทั้งวัน ทางแก้ง่ายที่สุดคือ เปลี่ยนจากอิจฉาเป็นยินดี ยินดีในใจว่าถ้าเขาทำได้ แปลว่าจักรวาลก็อนุญาตให้สิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ และฉันก็สามารถได้รับแบบนั้นเช่นกัน ถือว่าเป็นหลักฐานที่จักรวาลส่งมาให้เราเห็น การเปลี่ยนมุมมองจากการแข่งขันเป็นแรงบันดาลใจ แล้วใจจะเย็นขึ้นทันทีค่ะ ยังมีพฤติกรรมอีกมากมายที่สังคมเราทำกันเป็นเรื่องปกติ แต่กลับสร้างความร้อนในใจอย่างลึกโดยไม่รู้ตัว เช่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นในแบบที่เราต้องการ การด่าทอคนที่คิดเห็นไม่เหมือนกับเรา การโมโหง่าย การแซะประชด การวิจารณ์ตัดสินชีวิตคนอื่น การยุ่งเรื่องชาวบ้าน ลองสังเกตดูนะคะว่าทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ ใจมันร้อนขึ้นจริงๆไหม ถ้าคำตอบคือใช่ และความร้อนนั้นก็ไม่ได้จางหายไปง่ายๆด้วยนะคะ มันจะค่อยๆสะสมในใจเรา กลายเป็นความหงุดหงิดเรื้อรัง ความเหนื่อยล้า ความเฉา และพลังงานต่ำแบบไม่รู้ตัว แต่ข่าวร้ายก็คือ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่เราเสพทุกวันจากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะจากข่าวโทรทัศน์ โพสต์บนโซเชียลมีเดีย วิดีโอคลิป กระแสดราม่า แฮชแท็กประเด็นร้อน หรือแม้แต่คอมเมนต์ในเพจดังๆ ไถฟีดหนึ่งรอบ อาจจะเจอเรื่องร้อนมากกว่าสาระเย็นๆถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้บางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่เมื่อเราอ่าน ดู ฟัง แล้วอิน ความร้อนนั้นจะเข้าสู่ใจเราโดยไม่รู้ตัว และพลังงานในชีวิตเราก็จะถูกรบกวนไปเรื่อยๆ วิธีป้องกันความร้อนจากสื่อคือ เลือกอย่างมีสติ รู้ตัวว่าเรากำลังจะเสพอะไร ฟังข่าวเท่าที่จำเป็น อย่าอ่านคอมเมนต์ที่รู้ว่าใจจะเดือด อย่าแชร์โพสต์ที่เรารู้ว่าอ่านแล้วจะเครียด ใช้พลังงานของเราไปกับการเสพสิ่งที่สงบ สื่อที่ปลุกใจให้ดี หรือเรื่องราวที่เต็มหัวใจ เช่น ธรรมชาติสีเขียว ความผ่อนคลาย ความเบาสบาย เป็นต้น เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้ตัว เริ่มสังเกตอุณหภูมิของใจ และเริ่มเลือกสิ่งเย็นๆเข้ามาใส่ใจทุกวัน เราจะเริ่มรู้เลยว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยน พลังงานเริ่มกลับมา ใจเริ่มนิ่ง และสิ่งดีๆ จะเริ่มไหลเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องวิ่งตาม เพราะโลกภายนอกอาจควบคุมไม่ได้ แต่ใจเราเลือกได้เสมอ และการเลือกสิ่งเย็นให้ใจในวันนี้ คือการเลือกเส้นทางแห่งความสำเร็จที่สงบ มั่นคง และเบาสบายในระยะยาวอย่างแท้จริง สมัยก่อนครูบาอาจารย์มักสอนกันเสมอว่า อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ร้อนเป็นทุกข์ ประโยคนี้เรียบง่ายแต่ลึกมาก และยังคงใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เพราะใจที่ร้อนจะทำให้ชีวิตทุกข์ ใจที่เย็นจะนำพาความสุขมาให้อย่างยั่งยืน หนึ่งในครูบาอาจารย์ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนคือ หลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเคยสอนไว้ว่า ร้อนเขา ร้อนเรา ไม่ทำ เย็นเขา เย็นเรา ทำ ประโยคนี้คือหลักปฏิบัติที่เรียบง่ายมาก แต่เป็นเหมือนเข็มทิศของการดำเนินชีวิตที่พาใจให้เย็นทุกวัน เวลาเราจะพูด จะคิด จะทำ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้ใจเขาร้อน ใจเราก็ร้อน เราก็ไม่ทำ แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้ทำแล้ว เขาก็เย็น เราก็เย็น เราก็ทำ นี่คือหลักแห่งความรู้เท่าทันพลังงาน และเป็นทางสายกลางอย่างแท้จริง คำสอนลักษณะนี้ไม่ได้มีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ในทุกศาสนาหลักของโลก ล้วนมีคำสอนในเชิงเดียวกันอย่างน่าสนใจ เช่น ในศาสนาคริสต์ พระเยซูสอนว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ซึ่งหมายถึงการสร้างความเย็นทั้งสองฝ่าย การเอาใจเขามาใส่ใจเรา และไม่นำความร้อนส่งต่อไปยังใคร ในศาสนาอิสลามมีคำกล่าวว่า ไม่มีศาสนาที่แท้จริงหากไม่มีความเมตตา ซึ่งเน้นให้ทุกการกระทำต้องมีความละมุนอ่อนโยน เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงทางใจและสังคม แม้แต่งานวิจัยทางจิตวิทยาสมัยใหม่ ก็สนับสนุนเรื่องนี้อย่างชัดเจน งานของดอกเตอร์คริสติน เนฟ ของมหาวิทยาลัยเท็กซัสยืนยันว่า ความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ช่วยให้สมองลดกิจกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด และเพิ่มสารที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่น ความพึงพอใจ และพลังสร้างสรรค์ ใจที่เย็นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของศีลธรรม แต่คือฐานของสุขภาพจิต สุขภาพกาย และแรงดึงดูดในชีวิต แล้วเราจะฝึกให้ใจเย็นได้อย่างไร หนึ่งในวิธีที่ง่ายและทรงพลังที่สุด คือการให้ การให้คือการปล่อย และการปล่อยคือความเย็น แต่คำว่าให้ไม่ได้มีแค่การให้วัตถุทาน มันมีหลายระดับ หลายมิติ และหลายพลังงานมากค่ะ ยกตัวอย่างการให้แบบเย็นๆ ที่ทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน ให้ชีวิตเป็นทาน เช่น ช่วยสัตว์รอดชีวิต ปล่อยปลา ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครตกใจเสียขวัญ ให้ทานทางวัตถุ เช่น บริจาคเงิน เสื้อผ้า ข้าวของให้ผู้ที่ขาดแคลน ให้ทานด้วยกาย เช่น ยกของให้คนแก่ อุ้มเด็ก หรือเสียสละที่นั่งบนรถเมล์ ให้ทางบนท้องถนน ในที่จอดรถ หรือแม้แต่ในบทสนทนาก็ถือเป็นการให้ ให้ทานทางวาจา เช่น พูดดี พูดปลอบใจ พูดชม พูดให้กำลังใจ พูดด้วยวาจาไพเราะ ให้ทานด้วยใจ เช่น ให้อภัย ไม่ถือโทษ ไม่ซ้ำเติม ให้ความเข้าใจ และการปล่อยวาง ทั้งหมดนี้คือการให้แบบเย็นเขาและเย็นเรา คนที่ได้รับ ใจเขาก็จะสว่าง อ่อนโยน โล่ง โปร่ง ส่วนคนที่ให้ ใจก็จะอิ่ม เย็น และมีพลังบางอย่างเกิดขึ้นทันที ตรงกันข้าม ถ้าเราให้ด้วยพลังงานที่ร้อน แม้จะดูเหมือนดี แต่กลับสร้างความร้อนในใจโดยไม่รู้ตัว เช่น ให้เงินแบบประชด เช่น เอาไปอยากได้อะไรก็เอาไปเลย ให้เวลาแบบฝืนใจ แบบบ่นตลอดทาง ให้ความช่วยเหลือเพื่อต้องการให้เขาตอบแทน ให้อภัยแบบปากพูดว่าไม่เป็นไร แต่ใจยังไม่ยอมปล่อย สิ่งเหล่านี้เป็นการให้แบบร้อน คือเหมือนเราโยนน้ำใส่ไฟ แต่ลึกๆ ไฟก็ยังคงลุกอยู่ การให้ที่แท้จริงต้องให้ด้วยใจที่เย็น ไม่หวังผล ไม่ผูกใจ และรู้สึกดีที่ได้เป็นผู้ให้ ยิ่งเราให้แบบนี้บ่อยเท่าไหร่ ใจเราจะนิ่ง เย็น และมีพลังสูงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ พลังของการให้แบบเย็น ทำให้เราไม่ต้องวิ่งหาอะไร เพราะทุกอย่างจะค่อยๆไหลมาเอง ด้วยแรงดึงดูดจากใจที่บริบูรณ์ แล้วจะเริ่มฝึกยังไง เริ่มจากการสังเกตตัวเอง เวลาจะพูด จะคิด จะทำ ให้ถามว่า สิ่งนี้ร้อนเขาร้อนเราไหม สิ่งนี้เย็นเขาเย็นเราไหม ถ้ารู้ว่าร้อน ให้หยุด หายใจลึก แล้วเลือกใหม่ให้เย็นขึ้นอีกนิด จะพูดน้อยลง จะรออีกห้าวินาทีก่อนค่อยตอบ จะยิ้มก่อนพูด จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา จะพอใจกับสิ่งที่มี จะไม่แชร์ข่าวร้อน จะเลือกดูอะไรที่ทำให้ใจนิ่ง แค่เท่านี้เราก็เริ่มอยู่ฝ่ายเย็นแล้วค่ะ การเลือกอยู่ฝ่ายเย็นไม่ได้หมายความว่าเราจะเฉยหรืออ่อนแอ แต่มันคือการเลือกใช้พลังงานอย่างรู้เท่าทัน และพลังงานเย็นจะเป็นฐานที่มั่นคงที่สุดในการสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง ประสบความสำเร็จ และเบาสบายได้อย่างแท้จริง เมื่อเรารู้ว่าร้อนแล้วเป็นทุกข์ เราก็เลือกเย็นให้เป็นสุขได้เสมอ เพราะความเย็นคือบุญ คือความดีชนิดหนึ่ง ที่ทำให้ใจเราสงบ และทำให้ทั้งโลกนี้น่าอยู่ขึ้นอีกนิด ด้วยพลังใจหนึ่งดวงของเราเอง จากงานวิจัยของสถาบันจิตวิทยาอย่าง ฮาร์วาร์ด สแตนฟอร์ด และ National Science Foundation พบว่า มนุษย์มีความคิดประมาณวันละ หกถึงเจ็ด หมื่นความคิด และในจำนวนนี้มากถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความคิดเดิมที่วนซ้ำๆ และกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความคิดในเชิงลบ หรือพูดง่ายๆว่าส่วนใหญ่คือความคิดร้อนทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความกลัว การเปรียบเทียบ การนึกถึงอดีตที่เจ็บ หรือการคาดการณ์อนาคตด้วยความไม่มั่นคง นี่ไม่ใช่เพราะเราคิดมากเกินไปนะคะ แต่มันเป็นธรรมชาติของสมองมนุษย์ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอด ไม่ใช่เป็นสุข สมองส่วนดั้งเดิมของเราหรือที่เรียกว่า Reptilian Brain มีหน้าที่เฝ้าระวังภัย คอยเตือนเราให้ระวัง ให้ระแวง ให้รู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อให้เรารอดจากอันตรายในอดีต แต่ปัญหาคือ ยุคนี้เราไม่ต้องวิ่งหนีเสือเหมือนยุคก่อนแล้ว แต่สมองก็ยังใช้โปรแกรมเดิม มันจึงพยายามสร้างเรื่องร้อนมาให้คิดตลอดเวลา ความคิดร้อนจึงเป็นจุดตั้งต้นตามธรรมชาติของสมอง นั่นแปลว่าถ้าเราไม่ฝึกเลย เราจะไม่มีทางอยู่ฝ่ายเย็นได้เองตามธรรมชาติค่ะ เราจึงต้องแย่งชิงความคิดกลับมา ต้องฝึก ต้องตั้งใจ ต้องตื่นรู้ เราต้องเลือกความเย็นเข้ามาอย่างมีสติ เพราะมันจะไม่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ และเมื่อเรามองเห็นตรงนี้ เราจะไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ไม่รู้สึกผิดที่เคยหงุดหงิด เคยอิจฉา เคยเครียด เพราะเราเข้าใจแล้วว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะไม่ยอมแพ้ให้ธรรมชาติด้านลบนี้ชนะ เพราะเรารู้แล้วว่าความเย็นคืออีกขั้วหนึ่งที่เราสามารถฝึกให้เป็นนิสัยใหม่ได้ และเมื่อลองมองดูโลกภายนอก เราจะยิ่งเข้าใจว่าการฝึกใจให้เย็นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะทุกสิ่งรอบตัวเราในวันนี้ล้วนกระตุ้นพลังงานร้อนทั้งนั้น ข่าวหน้าหนึ่งคือเรื่องคดีรุนแรง คลิปไวรัลมักเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท คอนเทนต์กระแสคือดราม่า โพสต์ที่แซะ โพสต์ที่แชร์เยอะคือเรื่องคนอื่นที่พาใจเราร้อน ลองสังเกตฟีดโซเชียลของตัวเองว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่พาใจเราเย็นได้จริงๆ ส่วนใหญ่มักพาให้ใจร้อนโดยไม่รู้ตัว แม้เรื่องนั้นจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตเราเลย ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องเหนื่อยขึ้นสองเท่า เพราะนอกจากต้องรับมือกับความคิดของตัวเองแล้ว ยังต้องต่อสู้กับกระแสความร้อนจากทั้งโลก ไม่แปลกเลยว่าทำไมคนที่สามารถประสบความสำเร็จ พร้อมกับความสุข ความสงบ ความเย็นทั้งภายนอกและภายใน จึงมีน้อยมาก เพราะมันคือเส้นทางที่ต้องอาศัยการฝึกอย่างต่อเนื่อง ต้องเลือกทุกวัน ต้องรู้ตัวทุกขณะ และต้องอดทนฝืนกระแสสังคมในหลายครั้ง แต่ถ้าคุณผู้ฟังกำลังเดินบนเส้นทางนี้ คุณโชคดีมาก เพราะคุณได้เห็นแล้วว่า ความเย็นคือเส้นทางที่พาชีวิตไปได้ไกลและยั่งยืนที่สุด ความสำเร็จที่มาพร้อมกับใจที่สงบ สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่มั่นคง และใจที่ไม่ร้อน แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย คือความสำเร็จที่แท้จริง เพราะคุณจะไม่หลุด ไม่พัง ไม่เสียคนกลางทาง ถ้าคุณรู้เท่าทันธรรมชาติของใจ และเลือกอยู่ฝ่ายเย็น ในทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการเลือก ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างมีพลัง พลังที่ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข่ง แต่เดินได้ไกล มั่นคง และเบาสบาย และสิ่งดีๆ จะไม่เพียงแต่ไหลเข้ามา แต่จะหยั่งรากในชีวิตคุณอย่างแน่นหนา เพราะความเย็นคือสนามแม่เหล็กที่มั่นคงที่สุดที่จักรวาลไว้ใจ และส่งของขวัญกลับมาเสมอ แม้ว่าวันนี้อะไรๆอาจจะยังไม่เป็นใจ รอบตัวมีแต่ปัญหารุมเร้า เจอสถานการณ์ที่ร้อนจากทั้งภายนอกและภายในใจตัวเอง อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ เพราะเพียงแค่คุณรู้เท่าทัน และเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณก็ได้เดินออกจากวงจรแห่งความร้อนนั้นแล้วค่ะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งโลกในทันที แค่เริ่มต้นเปลี่ยนที่ใจของเราเองก่อน เป็นความเย็นให้ตัวเองก่อน หายใจลึกๆ พูดจาดีๆกับตัวเอง พักสายตา พักความคิด อยู่กับสิ่งเรียบง่ายตรงหน้า แล้วค่อยๆส่งความเย็นนั้นออกไปสู่รอบข้าง อาจจะเป็นรอยยิ้มแค่หนึ่งรอย คำพูดดีๆหนึ่งประโยค อาหารอร่อยๆที่แบ่งปันให้ หรือแม้แต่น้ำเย็นหนึ่งแก้วที่ส่งออกจากความจริงใจ ทุกอย่างเล็กๆที่ทำด้วยใจเย็น กำลังลดอุณหภูมิของโลกใบนี้ลงทีละนิด และที่สำคัญกำลังเยียวยาใจของคุณเองด้วย คุณจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของพลังเย็นที่คุณสร้างขึ้น มันจะกลับมาโอบกอดคุณในวันที่ใจเหนื่อยที่สุด คุณเก่งมากแล้วนะที่ยังอยู่ตรงนี้ และเลือกที่จะฝึกใจให้เย็น แม้โลกภายนอกยังร้อนรุ่ม คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีพลังใจจากเรา และคุณผู้ฟังอีกมาก ที่กำลังอยู่บนเส้นทางนี้ อยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ ขอเพียงเริ่มฝึกใจให้เย็น แค่วันละนิด วันละเรื่อง ค่อยๆหยุดคิดเรื่องร้อนๆทีละความคิด ค่อยๆหยุดพูดร้อนๆทีละคำ และค่อยๆเลือกอยู่กับพลังงานที่เย็น เบา และดี ทุกการเลือกนั้น แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันกำลังสะสมพลังชีวิตอย่างเงียบๆ เรากำลังฝึกสมาธิใหม่ให้กับใจ เรากำลังตั้งแม่เหล็กใหม่ให้กับชีวิต และเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว เพียงเราเดินตามตัวชี้วัดนี้ ใจที่เย็นจะพาไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอน แบบไม่หลง ไม่เหนื่อย และไม่พังกลางทาง สำเร็จได้ สุขได้ และเบาสบายได้ในเวลาเดียวกัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกหัวใจที่กำลังเลือกอยู่ฝั่งเย็น และขอให้ความเย็นจากใจของคุณผู้ฟัง กลายเป็นแสงที่ปลุกใจอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม หรือแชร์แบ่งปันไปให้ใครก็ตามที่คุณรัก เพราะยิ่งเราเย็นไปด้วยกัน โลกก็จะเย็นขึ้นอีกนิด น่าอยู่ขึ้นอีกหน่อย และเบาสบายขึ้นอีกมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ